โปรวันตรุษจีนเลยนะคะสำหรับวันนี้ที่นำมาฝากได้กระบะสี่ประตูนะคะที่ราคาบอกได้เลยว่าห้องเครื่องของเขาคันนี้แก้มข้างคันหน้าหัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับการันตีได้เลยลูกค้าขานะคะรถที่นี่นะคะรถทุกคันของมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ก็คัดสรรมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะในส่วนของตัวนี้เองนะคะ สวัสดีค่ะมาพบกับน้องอ้อนนะคะที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ชาแนลวันนี้มีรถกระบะอเนกประสงค์นะคะตัวยกสูงสี่ประตูมาฝากนะคะคันนี้ได้รถสวยลูกค้าขาปีใหม่นะคะเครื่องใช้ดีใช้ทนออปชั่นครบครันเลยนะคะสำหรับวันนี้นำมาฝากก็คือรุ่นนี้เลยนะคะ Mitsubishi นะคะ Triton สองจุดสี่ GLS Plus Gear Auto ปี สองพันสิบเก้า นะคะคันนี้ได้รถสวยรถมือเดียวมือแรกมือเดียวนะลูกค้าขานะคะรถสวยประวัติดีและที่สำคัญนะคะวันนี้มาด้วยโปรโมชั่นสุดคุ้มค่าต้อนรับโปรวันตรุษจีนเลยนะคะสำหรับวันนี้ที่นำมาฝากได้กระบะสี่ประตูนะคะที่ราคาบอกได้เลยว่า ถูกนะคะราคาถูกราคาดีนะคะและที่สำคัญยอดจัดล้นๆนะคะซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำก็ได้คันนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันที่ด้านหน้ากันเลยละกันนะคะสำหรับคันนี้รุ่นนี้นะคะกระจังหน้าของเขาจะออกแบบมานะคะ เท่มากๆเลยนะคะในส่วนของดีไซน์ด้านหน้าโฉบเฉี่ยวให้ความโฉบเฉี่ยวนะคะในส่วนของด้านหน้ามาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์มาให้นะคะในส่วนของตัว ไม่ว่าจะเป็นไฟคู่หน้าด้านบนเองหรือว่าไฟด้านล่างเองนะคะคันนี้อย่างที่บอกไปว่าออปชั่นเขาครบครันมาให้อยู่แล้วนะคะในส่วนของตัวรถเองนะคะคันนี้นะคะได้ยางใหม่มาด้วยลูกค้าขานะคะใส่ยางใหม่มาให้สี่เส้นนะคะสำหรับตัวยางของเขาเองนะคะ ยางใหม่นะคะดอกยางยังลึกยังเต็มยังแน่นใช้งานได้อีกยาวๆนะคะในส่วนของหน้ายางนะคะสวยมากๆนะคะเป็นล้อแม็กนะคะขอบสิบแปดนิ้วมาให้นะคะหน้าปัดร่องเงาแบบนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของด้านในนะคะ จะได้ในส่วนของเบาะผ้านะคะตัวนี้จะได้เบาะผ้ามาให้ ดูแลรักษาง่ายเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะคะสภาพสวยทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเลยนะคะตัวเบาะเองนะคะแล้วก็คอนโซลเองนะคะไม่ได้มีริ้วมีรอยเยอะนะคะในส่วนของตัวนี้ นะคะก็ใช้งานได้อีกยาวๆเลยมาพร้อมกับคอนโซลกลางที่เป็นหน้าจอมาให้นะคะแล้วก็ตัวนี้อย่างที่บอกเกียร์ออโต้ขับง่ายมากลูกค้าขานะคะ ใช้ง่ายใช้คล่องผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงใช้ดีแน่นอนสำหรับคันนี้และที่สำคัญรุ่นนี้เองเป็นตัวพลัสแล้วนะคะมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ ได้ในส่วนของกล้องมองหลังมาให้แล้วนะคะแล้วก็ตัวด้านหลังเองอุปกรณ์แม่แรงมีให้ครบนะลูกค้าขาบล็อกคันล้อนะคะตัวล้ออะไหล่เองนะคะตัวนี้ก็มีมาให้ครบนะคะรถสภาพสวยเดิมนะคะจากโรงงานนะคะคันนี้เน้นย้ำว่าเป็นรถสวยเดิมๆมาให้เลยลูกค้าขาไม่ได้มีแกะมีแงะเลยค่ะตัวนี้เดี๋ยวน้องอ้อนจะดึงในส่วนของเม็ดอาร์คให้ชมเลยแล้วกันนะคะ
Okay.
นี่นะคะอาร์คสวยๆนะคะ เดิมโรงงานนะคะน็อตทุกตัวไม่ขยับดูด้านข้างได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวน็อตด้านข้างของเขาคันนี้นะคะ ตอบโจทย์แน่นอนกับการใช้งานนะคะ ตัวนี้รุ่นนี้เองก็เป็นอีกหนึ่งคันนะคะที่ แนะนำนะคะ ในส่วนของรถกระบะยกสูงนะคะ นี่เลยนะคะ Triton Plus นะคะ ตัวนี้เป็นตัว จี แอล เอส นะลูกค้าค่ะตรงนี้นะคะ ก็จะมีสปอยเลอร์ตรงนี้ด้านหลังมาให้ด้วยนะคะกันชนท้ายนะคะ มีมาให้ตัวนี้แต่งครบจบมาแล้วจากโรงงานนะลูกค้าค่ะ เจ้าของเดิมอย่างที่บอกไปว่า ดูแลดีมากๆนะคะสำหรับตัวนี้เองนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูในส่วนของตัว liner สักหน่อย นี่เลยนะคะ กระบะ liner ด้านหลังตรงนี้มาจาก Mitsubishi นะคะ มอเตอร์นะคะ มาเดิมๆแบบนี้นะคะ ดูแลรักษาได้ดีมากรถปี สิบเก้า นะคะ ที่บอกได้เลยว่าด้านหลังเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะลูกค้าค่ะนะคะ ตัวนี้ไม่ได้มีริ้วมีรอยนะคะ อาจจะมีขนของบ้าง แต่ไม่ได้เยอะไม่ได้เน้นขนของนะสำหรับคันนี้นะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ ตัวด้านหลังมีกล้องมองหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของด้านหลัง เป็นจะเป็นตัว ที่เปิดประตูแบบเป็นโครเมียมนะคะ ในส่วนของตัวนี้เองนะคะอ่ะเดี๋ยวน้องอ้อนจะพาไปดู ตัวเลขไมล์แล้วก็ห้องผู้โดยสารด้านในนะคะ สำหรับรุ่นนี้เองนะ ตัวนี้กุญแจจะเป็นกุญแจแบบ keyless นะคะ ตัวนี้นะคะ แต่ว่ายังเป็นดอกที่ ใช้หมุนอยู่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วกัน นี่เลยนะคะ MITSUBISHI TRITON นะคะ สองจุดสี่ จี แอล เอส Plus เกียร์ออโต้ปี สิบเก้า นะคะ คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบ กิโลเมตรนะคะ ใช้งานน้อยๆแบบนี้นะคะ ดูแลดีนะคะ ได้เกียร์ออโต้มาด้วย ตัวแอร์ปรับได้เลยนะคะ ในส่วนของแอร์ของเขาตัวนี้นะคะ ใช้งานได้ปกตินะ ไม่ว่าจะเป็นตัวหน้าจอนะคะ เอ ยู เอ็กซ์ ต่างๆนะคะ เครื่องเสียงต่างๆ รวมถึงห้องผู้โดยสารด้านในนะคะ ก็สวยพร้อมใช้งานนะคะ ในส่วนของตัวนี้เอง แล้วก็คันนี้พวงมาลัยจะเป็นแบบ multifunction มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าขานะคะ ใช้งานได้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ แล้วก็อันดับต่อไปเดี๋ยวน้องอ้อนจะพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้านะคะ ตัวนี้เองนะคะก็จะมี ห้องเครื่องด้านหน้าที่บอกได้เลยว่ารุ่นนี้ ห้องเครื่องสวยมากๆค่ะ ระบบต่างๆภายในของรุ่นนี้เองเนี่ยจะเป็นตัวไฟฟ้าให้หมดแล้วนะลูกค้าขานะคะ ก็อีกที่บอกไปว่าใช้ง่ายใช้คล่องนะคะ นี่เลยห้องเครื่องสวยมากนะคะสำหรับคันนี้นะลูกค้า นี่เลย ห้องเครื่องของเขาคันนี้แก้มข้างคันหน้าหัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับการันตีได้เลยลูกค้าขานะคะ รถที่นี่นะคะ รถทุกคันของมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ก็คัดสรรมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของตัวนี้เองนะคะ คันนี้จะเป็นเบรก เอ บี เอส นะคะ มาให้เรียบร้อยแล้วในส่วนของความปลอดภัยถุงลมนิรภัยมีให้ครบนะคะ แล้วก็คันนี้อยากจะบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ด้วยนะคะ คันนี้ได้เครื่อง สองจุดสี่ มาให้ พละกำลังมากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าเลยนะคะ พร้อมใช้งานพร้อมขับเคลื่อนนะคะ ใครที่ชอบในส่วนของรถกระบะ สี่ ประตูนะคะ ของ Mitsubishi อยู่แล้วนะคะ วันนี้คันนี้มาเป็นมือสองที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์แล้วลูกค้าขารถใหม่ป้ายแดง เก้าแสน นะลูกค้า แต่วันนี้นะคะมาเป็นมือสองที่นี่บังอ้อนบอกได้เลยว่าจัดโปรวันนี้มีแต่ความคุ้มค่าแน่นอนรับไปเลยนะคะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสดได้ผ่อนได้นะคะ อยากได้เงื่อนไขแบบไหน inbox โทรมาหาน้องอ้อนได้เลยนะคะ ศูนย์หกหนึ่ง ห้าสี่หนึ่ง ห้าสามแปดเจ็ด ออนแอนมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะ เบอร์นี้ save ปุ๊บไลน์ขึ้นปั๊บแน่นอนนะคะ อย่างที่บอกไปว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพอย่างที่น้องอ้อนได้เคยบอกแล้วก็แจ้งไปแล้วนะคะ วันนี้ก็ยังแจ้งเหมือนเดิมลูกค้าขาอยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้นะคะ เรามีรถนะคะ พร้อมส่งให้ถึงหน้าบ้านและที่สำคัญเจ้าหน้าที่ของเรานะคะ standby ถึงหน้าบ้านคุณลูกค้าทุกท่านแน่นอนนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นแล้วก็ราคาดีๆจากมงคลคาร์เซ็นเตอร์ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงตรุษจีนแล้วนะคะ ก็อยากได้รถสักคันรถสวยๆไว้ใช้งานพาครอบครัวไปเที่ยวนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็โทรหาน้องอ้อนได้เลยนะคะ standby รอรับสายลูกคุณลูกค้าทุกท่านตลอดนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ